มาถอดรหัสเรื่องราวที่กำลังเขย่าศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และทำความเข้าใจกับคำว่าปาราชิก รวมถึงความพยายามของภาครัฐในการออกกฎหมาย เพื่อที่จะคุ้มครองพระพุทธศาสนา หลังเกิดกรณีอื้อฉาว สีกากอล์ฟถอดประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันใน DECODE ถอดประเด็นวันนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงวงการสงฆ์สิ่งที่เรามักได้ยินควบคู่กันมาคือพระวินัย ซึ่งเป็นข้อบังคับที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์และสงบเรียบร้อย เปรียบเสมือนภูมิคุ้มกันของพระศาสนา และหนึ่งในพระวินัยที่ร้ายแรงที่สุดคือปาราชิก คำว่าปาราชิกมาจากภาษาบาลี แปลว่าผู้พ่ายแพ้ หรือผู้ไม่สามารถอยู่ในเพศสมณะได้อีกต่อไป เมื่อพระภิกษุรูปใดต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ถือว่าขาดจากความเป็นพระทันที เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดยอด ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีก และไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้ตลอดชีวิต อาบัติปาราชิกมี4ข้อหลักๆที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดในพระธรรมวินัย ได้แก่เสพเมถุน อาบัติปาราชิกข้อนี้จะเกิดขึ้นเมื่อพระภิกษุมีเจตนาและกระทำการร่วมเพศ หรือมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์เดรัจฉาน หรือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ไม่ว่าด้วยการสอดใส่อวัยวะเพศทางช่องทางธรรมชาติอื่นๆ หรือแม้แต่ช่องทวารใดๆก็ตาม ก็ถือว่าอาบัติปาราชิกทันทีไม่ว่าจะเป็นความยินยอมพร้อมใจของอีกฝ่ายหรือไม่ก็ตาม หรือแม้แต่การกระทำกับซากศพก็ถือว่าผิด ลักทรัพย์ คือการขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น โดยมีมูลค่าเกินกว่าที่กำหนดในพระวินัย เช่นมีมูลค่าเทียบเท่า5มาสกทอง ฆ่ามนุษย์ หรือการเจตนาฆ่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการลงมือเอง จ้างวานให้ผู้อื่นฆ่า หรือยุยงส่งเสริมให้ฆ่า รวมถึงการพรรณนาคุณของการตาย เพื่อจูงใจให้ผู้อื่นฆ่าตัวตาย อวดอุตริมนุสธรรม หรือการกล่าวอ้างคุณวิเศษที่ไม่มีในตนเอง อันเป็นคุณธรรมที่เหนือมนุษย์ เช่น อ้างว่าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เห็นนรก สวรรค์ หรือมีอภินิหารต่างๆ เพื่อหลอกลวงผู้คน จะเห็นได้ว่าทั้ง4ข้อล้วนเป็นพฤติกรรมที่บ่อนทำลายหลักธรรมและศรัทธาอย่างร้ายแรง และนำไปสู่การขาดจากความเป็นพระโดยสมบูรณ์ ประเด็นที่ทำให้เรื่องราวของปาราชิกกลับมาพูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้ง นั่นก็คือกรณีของสีกากอล์ฟที่กำลังเป็นข่าวใหญ่อยู่ในขณะนี้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความมัวหมองให้กับพระภิกษุชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเท่านั้น แต่ยังสั่นคลอนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศอย่างรุนแรง จากเหตุการณ์นี้เองทำให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.เล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปัดฝุ่นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมพุทธศาสนิกชนในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาที่เคยยกร่างไว้ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 เพื่อเสนอต่อมหาเถรสมาคมหรือมส.เพื่อพิจารณา ร่างพรบฉบับนี้นะคะ มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดบทลงโทษทางอาญาที่ชัดเจนขึ้น ทั้งสำหรับพระภิกษุสงฆ์และฆราวาสที่ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอาบัติปาราชิก นอกจากจะขาดความเป็นพระตามพระวินัยแล้ว ร่างพระราชบัญญัตินี้ยังกำหนดโทษจำคุกตั้งแต่ 1-7 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาท ซึ่งเป็นการเพิ่มบทลงโทษทางกฎหมาย เพื่อป้องปรามให้รุนแรงยิ่งขึ้น สำหรับฆราวาสที่สมัครใจเสพเมถุนกับพระหรือสามเณร นี่คือประเด็นที่สำคัญและเป็นช่องว่างของกฎหมายที่ผ่านมา ร่างพระราชบัญญัตินี้จะกำหนดให้ฆราวาสที่กระทำการดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม มีโทษจำคุกและปรับเช่นเดียวกัน นี่คือการพยายามแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ โดยการเอาผิดกับผู้ที่ร่วมกระทำผิด ที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีกฎหมายคุ้มครองโดยตรง สำหรับพระที่อวดอุตริ หลอกลวงประชาชน ร่างพระราชบัญญัตินี้ยังมุ่งเป้าไปที่พระภิกษุที่กระทำการหลอกลวงประชาชน เช่นการอวดอ้างอภินิหาร การบอกใบ้หวย หรือการทดลองของขลัง โดยกำหนดโทษจำคุก 1-7 ปี หรือปรับ 20,000 ถึง 140,000 บาท เพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน การที่พศ.นำร่างพระราชบัญญัตินี้กลับมาพิจารณาอีกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความตระหนักถึงวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้น และความพยายามที่จะสร้างกลไกทางกฎหมายเพื่อคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ผ่องใส และเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามการจะนำกฎหมายฉบับนี้ไปบังคับใช้ได้จริง ยังต้องผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอน ทั้งการพิจารณาของมหาเถรสมาคม การเข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัติ ซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขรายละเอียดเพื่อให้เหมาะสม และเป็นธรรมกับทุกฝ่ายมากที่สุด การป้องกันและปราบปรามภัยร้ายที่คุกคามพระพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่หน้าที่ของพระสงฆ์และภาครัฐอีกต่อไป แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องร่วมมือกันรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ เพราะศรัทธาที่บริสุทธิ์ไม่มีวันถูกทำลายได้ง่ายๆ ถ้าพวกเราร่วมกันพิทักษ์มัน